นะครับคราวนี้มาดูกันนะครับเทคนิคการอินทิเกรตอันแรกเนาะก็คือการแทนค่าตัวแปร ทีนี้การจะเข้าใจ การแทนค่าตัวแปรนะครับ เรามาดู f นะครับเป็นฟังก์ชันของ u กับ x นะครับ เราต้องเข้าใจวิธีการ diff ลูกโซ่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ diff มันนะครับ เราจะ diff f ของ u ของ x นะครับ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ u ซึ่ง u ก็เป็นฟังก์ชันของ x ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ต่างคนต่างเป็นฟังก์ชันและกันและกันนะครับ diff ตรงนี้เนี่ย นะครับจะได้ว่า <coughs> df by du แล้วก็ du by dx นะครับ เราจะ diff เทียบกับ x นะครับ เราก็ diff เทียบกับ u ก่อนแล้ว diff u เทียบกับ x นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราควรทำนะครับ นี่เขาเรียก diff ลูกโซ่นะครับ นะครับตรงนี้เราก็ได้ว่าตรงนี้เราก็ให้ df by dx เนี่ยเท่ากับ f ของ x นะครับ นะแต่ถ้าเกิดเป็น df ของ u เนี่ย นะก็เป็น f ของ u นะครับโอเคไหมตรงนี้ได้ f ของ u ผล df by dx เท่ากับ f ของ u นี่คือ f ของ นี่คือ f ของ u เนาะแล้วก็ u เทียบกับ x diff เทียบกับ x <coughs> ซึ่งเราก็ย้ายข้างเนาะเราก็จะได้ว่า df เท่ากับ f ของ u u ของ x นะครับแล้วก็ dx ซึ่งเราก็รู้กันนะว่าไอ้ df เนี่ย เท่ากับ f ของ u เนาะแล้วก็ du แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไอ้เทอม f ของ u u prime x du เนี่ยมันเท่ากับ ไอ้ dx ไม่ใช่ du ตัวนี้เป็น dx นะผมก็แค่เอาเทอมนี้มาแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็เท่ากับ f u du แล้วเราก็ integrate เราแสดงว่า integrate f u du เนี่ยจะเท่ากับ integrate f u du by dx แล้วก็ dx <coughs> นี่คือการแทนค่าตัวแปร นะอาจจะดูยุ่งยุ่งงงงนิดนึงเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ยากนะครับมันไม่ได้ยากเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะพอเห็นตัวอย่างปุ๊บจะเข้าใจร้องว่าอ๋อเลย อ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกัน นะครับตัวอย่างก็คือนะครับ integrate นะครับเรามาดูตัวอย่าง ที่ 1 เดี๋ยวทำสัก 2 ตัวอย่างเนาะก็คือ integrate 6x square root นะครับ x กำลัง2บวก2 dx โอเคไหมครับ คราวนี้เราจะดูยังไงว่าเราควรจะแทนค่าตัวแปรนะครับ ดูสังเกตเนาะนี่คือ x กำลัง2นี่คือ x มันจะต่างกันยกกำลังต่างกันอยู่ 1 ยกกำลัง อันหนึง x กำลัง2อันหนึงเป็น x ถ้าบอกว่าเป็น x กำลัง3ตัวนี้ก็ต้องเป็น x กำลัง2นะครับนี่คือสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นต้องต่างกัน1นะครับตรงยกกำลัง มันถึงจะแทนค่าตัวแปรแบบนี้ได้นะครับ นับในกรณีที่มันเป็น x กำลัง2อย่างนี้นะครับ x กำลัง2บวกเป็น polynomial แบบนี้นะครับ คราวนี้เราทำยังไงต่อ นะครับเราก็แทนค่าตัวแปรครับโอเคให้ u เท่ากับ x กำลัง2บวก2นะครับพอได้อย่างนี้ปุ๊บจากสูตรของเราเราต้องการ diff u เทียบกับ x นะครับเราก็ diff u เทียบกับ x นะครับซึ่งก็ได้อะไรครับได้ 2x นะครับได้ 2x ตรงนี้แล้วก็เราก็บอกว่า dx นะครับก็จะเท่ากับ du ส่วน 2x ซึ่งก็ไม่ได้ลำบากครับเราก็ดู integrate เราก็คือ 6x นะครับตอนนี้ ไอตัว x กำลัง2เนี่ยกลายเป็น u แล้วนะก็เป็น u ยกกำลัง1ส่วน2นะครับกลายเป็น u ยกกำลัง1ส่วน2ส่วน dx เนี่ย dx อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ dx เท่ากับอะไรครับ du ส่วน 2x นะครับแทนค่าลงไปแค่นั้นเอง x ก็จะเป็นไงครับ x ก็จะไปตัด x นะครับนี่คือสาเหตุที่มันต้องต่างกัน1ตรงยกกำลังไม่งั้นมันจะไม่ตัดกันนะครับเพราะรูปร่างเราก็จะง่ายขึ้นนี้ก็ได้3นะครับเพราะเราจะได้ integrate อะไรครับ u ยกกำลัง1ส่วน2 du นะครับซึ่ง integrate เสร็จได้อะไรครับ u ยกกำลัง1ส่วน2 du ก็ได้ มี3ด้วยเนาะ3ยกกำลัง u ยกกำลัง1ส่วน2นะครับบวก1หารด้วย1ส่วน2บวก1นะครับแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับ เท่ากับ3 u ยกกำลัง3ส่วน2หารด้วย3ส่วน2บวก4นะครับซึ่งตัวนี้ก็เท่ากับ2 u ยกกำลัง3ส่วน2บวก4อย่าลืมนะครับว่าเราต้องแทนค่า u ด้วยนะครับก็เป็น2 u คืออะไรครับ x กำลัง2บวก2นะครับแล้วก็ยกกำลัง3ส่วน2นะครับแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่คือ4นะครับนี่คือคำตอบของเรา นะครับ integrate อินทิเกรตอะไรนะ 6x คูณกับ square root x กำลัง2บวก2 dx นะครับจะเท่ากับเท่านี้นี่คือคำตอบของเรา คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่พิสดารมากขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่ พิสดารมากขึ้น x ตัวอย่างที่2นะครับก็คือ integrate นะครับ e ยกกำลัง 2x หารด้วยนะครับ e ยกกำลัง x บวก1 dx โอ้มันดูช่างซับซ้อนเสียนี่กระไรนะครับเราจะทำยังไงกับมันดี <coughs> โอเคอย่างนี้นะครับเราให้ u ก่อน u นะครับเท่ากับ e ยกกำลัง x บวก1นะครับแล้วเราก็ diff มัน du เท่ากับ diff e ยกกำลัง x นะครับเทียบกับ x เนาะอันนี้เทียบกับ x นี่ก็ diff นะครับบวก1 <coughs> อันนี้ก็ diff 1ได้0เนาะก็เหลือ d by dx นะครับ e ยกกำลัง x du by dx นะครับ diff e ยกกำลัง x นี่เท่ากับ e ยกกำลัง x เนาะ นะครับเท่ากับ e ยกกำลัง x อันนี้เราอย่าเพิ่งไปกังวลอะไรมันก่อนนะครับมันได้เท่านี้เพราะฉะนั้น dx เราเท่ากับอะไรครับ dx เนี่ยก็เท่ากับ du หารด้วย e ยกกำลัง x อันนี้เราก็ไปแทนค่าข้างบนนะครับ integrate นะครับ e ยกกำลัง 2x นะครับ หารด้วย u du เท่ากับ e ยกกำลัง x คราวนี้มันมีปัญหาครับไอ้ e ยกกำลัง 2x e ยกกำลัง x นี่มันตัดกันไม่หมดเนาะมันติด e ยกกำลัง x แต่อย่าลืมว่าเรารู้ตรงนี้ครับว่า e ยกกำลัง x เนี่ยจะเท่ากับ u ลบ1นะครับซึ่งไม่ยากเลยนะครับตรงนี้เราก็ตัด e ยกกำลัง x ตัดไป ก็เหลืออะไรครับเหลือ e ยกกำลัง x เพราะคำตอบเราก็คือ integrate e ยกกำลัง x หาร u du เห็นไหมครับแล้วเราก็รู้ว่า e ยกกำลัง x คือ u ลบ1นะครับเราก็ได้ว่า integrate u ลบ1หาร u du นะครับ แล้วเราก็ได้ออกมาว่า นะครับการ integrate ตัวนี้มันแยกได้เนาะก็คือ u ส่วน u du ลบกับ integrate 1ส่วน u du ตัดตัดนะครับอันนี้ได้ u ลบกับ integrate นะครับ integrate dx เท่ากับ x เนาะอันนี้ทุกคนต้องรู้นะครับบวก c ด้วยนะครับอันนี้อย่าเพิ่งกังวลนะครับเดี๋ยวเรารอไอ้สุดท้ายเราค่อยมาบวก c ทีหลังได้นะครับ1ส่วน u du integrate 1ส่วน u du ได้อะไรครับ นะครับ integrate 1ส่วน u du เนี่ยนะครับมันก็จะได้ log ของ นะครับลบ log ของ u นะครับแล้วก็บวกด้วย c นะครับนี่คือคำตอบของเราครับเราอย่าลืมแทน u เข้าไปด้วยเนาะ u คืออะไรครับ u e ยกกำลัง x ลบ1ใช่ไหม e ยกกำลังเอ้ย e ยกกำลัง x บวก1นะบวก1นะครับ ลบกับ log ของ e ยกกำลัง x บวก1บวกด้วย c นะครับนี่คือคำตอบครับก็คือเป็น1บวก e ยกกำลัง x ลบ log ของ e ยกกำลัง x บวก1นะครับบวกด้วย c นะครับนี่คือคำตอบของคำตอบเรา ซึ่งเท่ากับอะไรครับเท่ากับอินทิเกรต e ยกกำลัง 2x หารด้วย e ยกกำลัง x บวก1 dx นะครับนี่คือคำตอบของเรา อ่ะคราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้มีความมันมากกว่าเดิม นะครับ e ยกกำลัง x นะครับ ไม่ใช่สิตัวอย่างที่3นะครับเราก็บอกอินทิเกรต sin x cos x dx อันนี้ก็ทำได้นะครับเรารู้ว่านะครับ ตัวนี้เราก็หา u ก่อนนะครับ u คืออะไร u คือ cos x พอ diff u ได้อะไรครับ diff u เทียบกับ x diff cos ได้ลบ sin เนาะ sin x นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า dx เนี่ย เป็นไงครับ เท่ากับลบ du หารด้วย sin x นะครับซึ่งเราก็ไปแทนค่าข้างบน integrate sin x cos คืออะไรครับ cos คือ u นะครับ dx คืออะไร dx คือลบ du ส่วนด้วย sin x นะครับ sin x ก็จะตัด sin x ไป เพราะคำตอบเราก็คือลบ integrate u du นะครับอย่าลืมเนาะว่าได้อะไรครับตรงนี้ก็คือได้เป็นลบ u กำลัง2ส่วน2บวก 4 u คืออะไรครับ u คือ cos theta นะครับ cos กำลัง2 x นะครับหาร2นะครับบวก4นี่คือคำตอบของ integrate sin x cos x dx.